ข้อ 22 ร้านแห่งหนึ่งเลือกใช้นมสองชนิดเป็นส่วนประกอบของขนม นมของขนมนะครับ นมชนิด A ความจุ 750 มิลลิลิตร นมชนิด B ความจุ 250 มิลลิลิตร จากข้อมูลการทำขนมใช้นมชนิด A จำนวน 1 กล่อง และนมชนิด B จำนวน 3 กล่อง รวมใช้นมปริมาตรเท่าใด นะครับ เอามาดูวิธีคิด A จำนวน 1 กล่องคือ 750 มิลลิลิตร B 3 กล่อง B 3 กล่อง กล่องละ 250 250 บวกกัน 3 ครั้งก็ได้ 750 250 บวกกัน 3 ครั้งก็คือ 250 คูณ 3 นั่นเอง 250 คูณ 3 ก็ 750 นะครับ อันนี้ใช้แบบวิธีบวก อันนี้ใช้แบบวิธีคูณ วิธีคิดนะครับ คำตอบก็เหมือนกันนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น A 1 กล่อง 750 B 3 กล่องก็ 750 บวกกันมาเป็น 1,500 มิลลิลิตร 1,500 มิลลิลิตรนี่ 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตรนะครับ 1,000 เพราะฉะนั้น 1,500 มิลลิลิตรจะเท่ากับ 1 ลิตร 500 มิลลิลิตร นะครับ 1 ลิตร 500 มิลลิลิตรนะครับ เพราะว่า 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรนะครับ 1,000 มิลลิลิตรก็เท่ากับ 1 ลิตรแล้วนะครับ 1,500 มิลลิลิตรก็คือ 1 ลิตร 500 มิลลิลิตรนะครับ ต่อไปข้อ 23 นิดและแมววาดรูปที่มีแกนสมมาตรจำนวน 2 รูปดังภาพ รูปที่ 1 รูปที่ 2 จากข้อมูลรูปที่ 1 และรูปที่ 2 มีแกนสมมาตรรวมกันกี่แกน แกนสมมาตรก็คือสามารถพับครึ่งได้ไหมพับตรงมานี้ได้ แกนสมมาตรคือสามารถพับปั๊บมาได้ พับตัวนี้ก็พับได้ แต่ถ้าเราพับมาทางนี้พับได้ไหมนี่ มันพับไม่ได้ ทางนี้ก็ไม่ได้ ทางนี้ก็ไม่ได้ มันได้แค่ 2 เส้น แกนสมมาตรไปแค่ 2 เส้น ส่วนรูปที่ 2 ก็เหมือนกัน เส้นนี้ได้ตัดมาพับมาทางนี้ได้พับ แล้วก็พับมาทางนี้ได้ พับอย่างอื่นพับไม่ได้นะ จะได้ 2 เส้น อันนี้ก็ 2 เส้น 2 บวก 2 ก็เป็น 4 เส้นนะครับ